ให้เพื่อนเราไปตกปลากันไหมเพื่อนพัมกิน โอเคไปกันเลย เดี๋ยวฉันไปเองฉันตัวเล็กกว่านายเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวฉันขับนะ ได้เลย เดี๋ยวฉันไปนั่ง เอาล่ะพวกเราขึ้นรถกันแล้ว เดี๋ยวฉันจะขับเอง ฉันขับช้าๆกว่านี้หน่อย ฉันขับประมาณ5 เมตร ขับ5 ไมล์โอเค เดี๋ยวก็ถึงละ แล้วขับแป๊บเดียวก็ถึงละ โอเค กินแล้วจะถึงแล้วล่ะ อีกแป๊บเดียว อังกฤษเราจะถึงแล้วล่ะ โอเค ว้าว นั่นไง เมลอนจอด จอด จอดสิ จอด โอเค พวกเราลงไปด้วยกัน โอ้ นั่นไง โซนตกปลา นี่ไง พวกดิฉันไปตกปลา นายไปดูซากเฮลิคอปเตอร์นะ ได้เลย โอเค โอเค เดี๋ยวฉันไปตรงนั้นก่อน โอ้ย ฉันมีลูกฉันอยู่นะ โอเค ไปก่อนเลย ให้นอนเล่น โอ้ย โอ้ มาโซนตกปลามาแล้ว ขึ้นมาตกปลาเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะในกระเป๋าฉันมีเบ็ดตกปลาอยู่ ให้มีกระเป๋าอยู่ในกระเป๋าฉัน โอ้ ตั้งเบ็ดดีๆก่อนนี่ เดี๋ยวปลาก็มาอีกสักพักหนึ่ง โอ้ เดี๋ยวฉันไปดูซากเฮลิคอปเตอร์ก่อน นั่นไง ฉันเห็นซากเฮลิคอปเตอร์แล้ว <coughs> โอ้ย ฉันหันไปดูเพื่อนก่อนนะ ว้าว ซากเฮลิคอปเตอร์โคตรสวย ว้า อูซากเฮลิคอปเตอร์ โคตรสวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ย ฉันนั่งรอปลาอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาแล้ว ปลาไปแล้วครับ ปลามาแล้ว โอ้ เอ้ย โอเค นี่ปลาตัว โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุกมาแล้วครับ Channel Catfish ครับ ปลาช่องครับ โอเค คุณจะหยิบหัวผมเหรอเนี่ย โอ้ อุ้ย ให้ฉันจับหัวมันได้แล้ว โอ้ย ปลาติด ปลาจะออกจากหัวนี่ได้ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้ มันทำลายแขนฉัน โอ้ย มันทำลายแขนฉันลงไป เฮ้ย เจ้าปลา เจ้าปลาบ้า โอ้ยจะตกปลาต่อแล้ว อู้ แกไม่รอดแน่ เมลอน โอ้ แขนฉันขาดอีกแล้ว โอ้ละฉันได้ปลาและปลาเกือบจะตายแล้ว โอ้ย ฉันเก็บปลาได้ละ เฮ้ยพวกดูปลาดุกที่ฉันได้สิ ปลาดุกนักฆ่าปลานักฆ่าที่ฉันเนโก กูไม่รู้ว่ากูเป็นใครแต่รสชาติยังอร่อยเลย เฮ้ยฉันคือปลาดุกนักฆ่านะเว้ยครับนี่ ปลาดุกซานิเอโก ปลาดุกนักฆ่า ปลานักฆ่า ไอ้หนูเป็นหมูเด้งของเก๋ หนู ไม่รู้ปลาดุกเป็นใครแต่รสชาติยังอร่อยเลย ปลานักฆ่าจะฆ่าคุณปลานักฆ่าชอบกินเนื้อหมูเด้ง ปลานักฆ่ากินหมูแกเป็นหมูเด้งของฉัน โอ้ โอ้ยแตงโมแตงโมเป็นไก่ย่างสุดห่อใหญ่ หนูไม่รู้ว่าดูเป็นใครแต่รสชาติ อร่อยเลยเนื้อคนก็อร่อยด้วยแหละ โอ้ยพวกเราไม่มีทางตายอยู่แล้ว
เอาโทรศัพท์มาด้วย
โอเค
มาจัดกระเป๋าให้เป็นระเบียบ
พวกนี้เอาปืนฉีดน้ำมาทำอะไรอ่ะ ฉันจะล้างเลือดปลา ฉันจะล้างปลา โอเคฉันมีปืนฉีดน้ำอยู่ไหน แต่ของฉันมันเอา ให้กระเป๋าฉันมีอะไรไหม ใช่ว่ากล่อง พวกเนี้ยกล่องมาทำอะไรอ่ะ ให้ปลานักฆ่าหลบไปก่อน ให้ปลานักฆ่าไปไกลๆก่อนสิ โอ้ย ให้ปลานักฆ่าไปไกลๆก่อน โอ้ยแนวกล่องมาทำเลยเอามากินปลาไง เอามาทำเชื้อเพลิง โอ้ เชื้อเพลิงนี่จะตุดจุดไม่ติด โอ้ย เชื้อเพลิงจุดไม่ติด โอ้ย เดี๋ยวฉันหาของอย่างอื่นก่อน โอเค อะไรดีโอ้ กระเป๋าฉันมี อันนี้ได้ไหม นี่จะได้อยู่นะ เราต้องทำลายมัน นายจะทำยังไงมันยังไงอ่ะ ก็เอามันไปทุบกับพื้นไงทุบแรงๆ อันนี้น่าจะจุดไม่ติด แล้วฉันรู้แล้วฉันต้องหาเชื้อเพลิงดีๆละ รู้แล้ว นี่มีไม้อยู่นะ โอเค ฉันเอาไฟมาจุด3ก้อน เชื้อเพลิงจะหมดไหมโอเค ปานักฆ่ามานี่เลย ปานักฆ่ายังไม่ปานักฆ่าจะไม่ตายแกต้องตายใช่เพื่อนไอ้ปานักฆ่าต้องตาย ปานักฆ่าไม่อยากตาย แกต้องตาย ปานักฆ่าไม่อยากตายแกก็ต้องตายพวกเราไม่มีทางตายกันอยู่แล้วใช่ จะฆ่าปานักฆ่าอย่างนั้นเหรอ ใช่เราจะฆ่านายใช่ใช่ใช่เราจะฆ่าแกเราจะฆ่าแก จะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรออุ้ยแกจะฆ่าฉันไม่ได้หรอก อย่าคิดว่าจะ ออมมือไว้ใช่ไหม อย่าคิดว่าจะออมมืองั้นเหรอ อุ้ย ล้างเลือดก่อน โอ้ยเจ็บเจ็บไหม เนี่ยเอามาล้างเลือดเหรอ เอามาล้างพื้นก่อน ฉันจะช่วยเจ้าพัมกินก่อน โอ้ยปานักฆ่าแกต้องตาย มาปานักฆ่า โอเค ปานักฆ่าไม่อยากตาย แกต้องตายปานักฆ่า ไอ้ปานักฆ่าไม่มี ไอ้ปาฉันไม่มีหรอก ปานักฆ่าแกต้องตายเพราะแกเป็นปลาไหล แกเป็นปลาไหล มารยาท ตายซะ โอ้ ช่วยด้วยปานักฆ่าจะตายแล้วช่วยด้วยปานักฆ่า ปานักฆ่าจะตายแล้วปานักฆ่าช่วยด้วยช่วยด้วยปานักฆ่าจะตายแล้ว ช่วยด้วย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  ไอ้หมอนี่มันฆ่าฉันไอ้เมลอน ช่วยด้วยไอ้ปานักฆ่าจะตายแล้ว แกไม่ต้องมาพูดเลยเจ้าปานักฆ่า จนกว่าแกจะตาย ใช่ แกต้องโดนเรากินไม่งั้นแกจะโอ้ย ปลาคาช่วยด้วยช่วยด้วยปลาคาปลาคาจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย เราไม่ช่วยหรอกเพราะนายมันเป็นหมูเด้งของฉัน โอ้ยแขนหักแล้ว โอ้ยใช้แขนข้างนี้ได้อยู่ โอ้เผาปลา บูทอดอร่อยกรอบๆโอ้ยดิฉันก็จะเอาเหมือนกันโอเคดิฉันจะทำด้วย เผามันเผามัน โอ้โหมันสุกแล้วเนี่ยอันนี้ปลาดุกย่าง สุกแล้วเนี่ย นี่ อันนี้มันไหม้แล้วเนี่ย ไม่ ปานักคายังไม่ตาย แกต้องตายตอนนี้แหละ โอ้ย เพื่อนขอโทษ เมื่อกี้ฉันเปิดทำนาย เพื่อนฉันขอโทษ เพื่อนเมื่อกี้ฉันขอโทษ เมื่อกี้มือฉันมันลั่น โอเค เรามากินปลากันไหม ไอ้ปานักคายังไม่ตาย แกจะตายตอนนี้แหละ โอ้ย เชื้อเพลิงจะหมดแล้ว ช่วยด้วย ก็ อุ้ย โอ้ย ช่วยด้วย มันเผาฉัน โอเค เงียบสบาย ฉันไม่มีทางตายหรอก โอ้ย โอ้ย เอาปลานักฆ่ามากินก่อน โอเค ไฟเชื้อเพลิงมันใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวฉันเอาไม้ท่อนไม้มาก่อน คลิปน่าจะยังไม่จบ นี่ เอามาอีก โอเค แล้วก็ โอเค ปลานักฆ่าตายหรือยัง ปลานักฆ่ายังไม่ตาย แกต้องตายตอนนี้แหละ จุดไฟเลย ปลานักฆ่าจะตาย ปลานักฆ่าจะตาย ไม่อยาก ปลาไม่อยากตาย ยังไงแกก็ต้องตาย อร่อย
ครับ โทรศัพท์ฟูอยู่ไหน
อร่อยมากเลย
โทรศัพท์มันฟู
อร่อย